เปิดหน้าแอปมาเจอหน้านี้เรากดลงทะเบียน Dashcam นะครับ เลือกเป็นตัวกล้องของเราก็คือ Q สองร้อย นะครับ Q สองร้อย Series คลิกเข้าไปนะครับ ตัวบนนะครับ Q สองร้อย คลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งให้มากดตัว Wi-Fi ที่กล้องนะครับ ตัวนี้นะครับ กดค้างไว้เลยนี่จนกล้องเขาร้องตึ้ง วิธีการเชื่อมต่อง่ายมากนะครับ ตัวกล้อง thinkware Q สองร้อย ตัวนี้อ่ะอันนี้จะเป็นมุมด้านหน้านะครับ ก็จะมีสลับไปดูกล้องด้านหลัง เปิดปิดเสียงบันทึกในรถ
ใช้งานการบันทึกเสียง
ให้คลิกไปตรงกลางด้านล่าง จะเป็นวิดีโอที่เขาบันทึกย้อนหลังไว้ให้เรา เราก็เลือกวันเวลาดูได้เลยนะครับ ถ้าเราอยากจะโหลดคลิปวิดีโอนี้ก็กดดาวน์โหลดได้เลย หรือจะลบก็ลบได้นะครับ สวัสดีครับ ทีมงาน High-Tech Micro System นะครับ วันนี้เรามานำเสนอตัวกล้อง thinkware Q สองร้อย นะครับ พร้อมกับวิธีการใช้งานนะครับ ตัวแอปพลิเคชันของกล้อง Q สองร้อย ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราใช้โทรศัพท์มือถือของเราโหลดตัวแอป dashcam link ตัวนี้มานะครับ นี่ครับ โหลดได้ทั้ง Android ทั้ง iOS นะครับ แล้วก็ไปดูที่กล้องครับ เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ กล้องตัวนี้ วิธีการใช้งานตัวแอปพลิเคชันนะครับมาเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูนะครับ ก็คือเราโหลดตัวแอปมาเสร็จแล้วเราก็กดยอมรับทุกอย่างนะครับการเข้าถึงตัวรูปภาพเราก็ยอมรับเข้าไปให้หมดเลยนะครับเปิดหน้าแอปมาเจอหน้านี้เรากดลงทะเบียน Dashcam นะครับ เลือกเป็นตัวกล้องของเราก็คือ Q สองร้อย นะครับ Q สองร้อย Series คลิกเข้าไปนะครับ ตัวบนนะครับ Q สองร้อย คลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งพอมาถึงหน้านี้นะครับ เราสตาร์ทรถแล้วก็เข้าไปดูที่ตัวกล้องอีกทีหนึ่งนะครับ พอกล้องเขาเริ่มทำงานแล้วเนี่ย จะเป็นแบบนี้ควบคู่กันไปนะครับ ถึงหน้านี้เสร็จให้มากดตัว Wi-Fi ที่กล้องนะครับ ตัวนี้นะครับ กดค้างไว้เลยนี่จนกล้องเขาร้องตึ้ง แล้วเราค่อยมากดเชื่อมต่อบลูทูธที่โทรศัพท์เรานะครับ มันจะมีขั้นตอนบอกอยู่ หนึ่ง สอง ในโทรศัพท์ครับ
ได้เชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
เห็นไหมครับ เขาก็จะจับคู่กันเองนะครับ ตอนแรกคือเราต้อง on Wi-Fi แล้วก็ on Bluetooth ค้างไว้นะครับ ในโทรศัพท์ของเราอะครับ แล้วเขาจะ connect กันเอง เชื่อมต่อกันเองนะครับ มุมมองสด วิธีการเชื่อมต่อง่ายมากนะครับ ตัวกล้อง thinkware Q สองร้อย ตัวนี้อ่ะอันนี้จะเป็นมุมด้านหน้านะครับ ก็จะมีสลับไปดูกล้องด้านหลัง เปิดปิดเสียงบันทึกในรถ
ปิดใช้งานการบันทึกเสียง
หรือจะเปิด
เปิดใช้งานการบันทึกเสียง
กล้องก็จะพูดนะครับ ลองสลับไปดูด้านหลัง อ่าอันนี้คือมุมกล้องด้านหลังที่เราติดตั้งกันนะครับ แล้วก็ เราจะไปดูไฟล์ที่เขาบันทึกย้อนหลังนะครับ ให้กดย้อนกลับออกมา มาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้คลิกไปตรงกลางด้านล่าง จะเป็นวิดีโอที่เขาบันทึกย้อนหลังไว้ให้เรา เราก็เลือกวันเวลาดูได้เลย นะครับ จะดูช่วงเวลาไหน ลองคลิกดู ถ้าเราอยากจะโหลดคลิปวิดีโอนี้ก็กดดาวน์โหลดได้เลย หรือจะลบก็ลบได้นะครับ ผมจะทดลองโหลดสักหนึ่งคลิปวิดีโอ แล้วก็ ทำการส่งออกลงเข้าที่เครื่อง ของโทรศัพท์เรานะครับ ก็คือ เดี๋ยวลองเลือกสักวิดีโอหนึ่งนะครับ อ่าโอเค ผมจะใช้วิดีโอนี้ ผมก็แค่คลิกไปที่ดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดไปเลย ขั้นตอนนี้เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ตัววิดีโอที่เราดาวน์โหลดเนี่ยมันยังอยู่ในหน้าแอปอยู่ เราต้องกดส่งออกจากหน้าแอปไปที่ ตัวคลังภาพของเรานะครับ ในเครื่องของเรา พอโหลดเสร็จปุ๊บ มันจะมาอยู่ตรง สัญลักษณ์ดาวน์โหลดนะครับ วิดีโอที่ เรากดดาวน์โหลดจะแยกไว้ เรียบร้อยลิงก์นะครับ อย่างเงี้ยคือดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตเห็นจะมีสัญลักษณ์ส่งออกนะครับ เราคลิกเข้าไป อันนี้คือด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าที่ผมโหลดมาเมื่อกี้ แล้วก็กดส่งออกไปเลย อนุญาตเข้าถึงรูปภาพทั้งหมด อ่ะอันเนี้ยส่งออกไปเรียบร้อยแล้วครับ หรืออยากจะไปดูด้านหลังในช่วงเวลาเดียวกันก็มากดมุมบนขวาตรงนี้นะครับ อ่ามันก็จะเป็นในช่วงเวลาเดียวกัน แต่ว่าเป็นกล้องด้านหลังนะครับ โอเค ประมาณนี้ สำหรับการใช้งาน ตัวแอปพลิเคชันของ dashcam link นะครับ ผมจะแนะนำให้เชื่อมต่อเฉพาะตอนที่เราจอดรถที่ปลอดภัยแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน เราดูไฟล์ย้อนหลังเนี่ย กล้องเขาจะไม่ record ให้เรานะครับ โอเค ไม่ได้เชื่อมต่อก็ปัดแอปทิ้งแค่นี้เลยครับ ก็หยุดการเชื่อมต่อแล้ว
ได้หยุดการเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันของ thinkware นะครับ Q สองร้อย นะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ